สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาแชร์แบ่งปันสูตรแบบลดเลือนริ้วรอยแบบง่ายๆ ช่วยเรื่องลดความหมองคล้ำบนใบหน้า ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำหรือใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาไม่ควรพลาดคลิปนี้เช่นกันเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะใครที่จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะสำหรับตัวแป้งนะคะเขาจะช่วยเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนให้ผิวเราขาวกระจ่างใสและเนียนเรียบยิ่งขึ้นนะคะเขาจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนยกกระชับผิวเราด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นแป้งนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะหรือใครที่จะใช้เป็นน้ำบัวบกคั้นเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับตัวผงใบบัวบกหรือน้ำใบบัวบกนะคะเขาจะมีคุณสมบัติเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยและจะช่วยเรื่องต่อต้านการเสื่อมของเซลล์ผิวต่างๆช่วยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและจะช่วยเรื่องลดสิวอักเสบสิวหนองและป้องกันการเกิดสิวรอบใหม่ด้วยค่ะสูตรนี้เราจะใช้ผงใบบัวบก1ช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะหรือใครที่แพ้น้ำมะนาวสามารถใช้เป็นน้ำมะขามเปียกหรือวิตามินซีเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมะนาวนะคะเขาจะมีกรด AHA จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะและเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้ประมาณ2ช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะเขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาลดการอักเสบของผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้จะใช้ประมาณ2ช้อนชาพูนๆเลยนะคะส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ
สูตรนี้นะคะถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 3-5 วันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำเป็นประจำนะคะ ประมาณสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งได้ค่ะ เวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ และล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็นำแปรงนะคะ มาจุ่มแล้วก็นำเนื้อครีมอะค่ะ มาทาที่ผิวหน้าเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่ผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ โดยการที่ทาครีมสูตรนั้นๆนะคะ ไว้ที่ใต้กรามนะคะ หรือว่าใต้ท้องแขนหรือตรงข้อพับนะคะทาทิ้งไว้ประมาณสัก10นาที ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบไม่คันก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้ค่ะ นี่นะคะเราสามารถทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ จากนี้นะคะให้พอกทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก 15-20 นาที หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ จากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าเราทำอย่างเป็นประจำและต่อเนื่องนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และทุกๆวันอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ